มาเรื่องราวของเรากันค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวในวงการบันเทิงตอนนี้เนี่ยกำลังแซ่บหลากหลายเรื่องเลยนะคะและล่าสุดค่ะละครของทางช่อง เจ็ดHD เนี่ยส่งมาเรื่องนี้เนี่ย อยากดูจริงๆนะคุณผู้ชมคะกับละครเรื่องสั้นๆเลยลวงนะฮะซึ่งก็ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมขาเป็นการฟาดฟันกันดุเดือดอย่างแน่นอนนักแสดงนำอย่างน้องยูโรยศวรรธน์นะคะรับบทเป็นคิรินนั่นเองค่ะและโคจรมาเจอกับน้องกานต์ณัฐชานะคะคู่นี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหน่าดูจริงๆเลยนะคะผลงานการกำกับและการดูแลค่ะของค่ายมงคลดีโปรดักชั่นนั่นเองค่ะที่เสิร์ฟคู่เคมีนะคะอย่างยูโรยศวรรธน์ค่ะรับบทเป็นคิรินนักธุรกิจหนุ่มแสนดีที่กลายเป็นเครื่องมือให้วันเวหานะคะรับบทโดยกานต์ณัฐชานั่นเองค่ะซึ่งเป็นการเดินเกมในการแก้แค้นและเป็นการฟาดฟันกันชนิดที่ตาต่อตาฟันต่อฟันเชือดเฉือนคารมกันจริงๆเลยนักแสดงมากฝีมือนะคะอย่างคุณแหม่มวิชุดาพินดัมรับบทเป็นคณิสรค่ะรวมด้วยนักแสดงอีกหลากหลายท่านเลยนะไม่ว่าจะเป็นสุชานุชนะคะคุณสุชานุชนะคะคุณอริสอภิสรานะคะคุณเกสฮาเปอร์นะคะอาดวงดาวจารุจินดาคุณเต้นันทสายค่ะรวมไปถึงนักแสดงมากฝีมืออีกมากมายนะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเรื่องลวงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่โอ้โหหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่มันน่าดูจริงๆเพราะบทประพันธ์ค่ะเป็นบทประพันธ์ของเฉิดณดานะคะบทโทรทัศน์โดยแพรดาวนั่นเองค่ะ ซึ่งมีตะวันคุณเติ้ลตะวันจารุจินดาเนี่ยนะคะเป็นผู้จัดและผู้กำกับการแสดงนั่นเองค่ะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวนะคะของวันเวหาหรือว่าหทัยนะคะสาวน้อยที่อัดแน่นด้วยความแค้นในอดีตเธอก้าวเข้ามาในบ้านนะคะเลียงศรัทธานั่นเองค่ะในฐานะครูพี่เลี้ยงส่วนตัวของคีตะเด็กชายปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะน้องปัจจุบันเนี่ยนะคะลูกชายวัยเจ็ดขวบของคิรินหรือว่ายูโรยศวรรธน์เนี่ยพ่อไม้หนุ่มค่ะเขาและลูกชายเนี่ยนะคะต่างหลงรักเธอเข้าอย่างเต็มหัวใจเลยและมันเกิดเรื่องราวขึ้น ในบ้านหลังนี้แล้วมันเป็นการแก้แค้นกันเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมรวมไปถึงคณิสรอย่างพี่แหม่มวิชุดาพินดัมเนี่ยแม่ของคิรินค่ะเขาก็โอ้โหเป็นการแก้แค้นซึ่งกันและกันนั่นเองโดยยูโรค่ะนะคะหรือว่าคิรินเนี่ยก็ได้เผยความรู้สึกในการทำงานนะคะก็น้องยูโรนั่นแหละก็เขาบอกว่าเรื่องลวงเนี่ยนะคะมองว่าเป็นละครที่น่าติดตาม มากๆเลย เพราะมันมีการซับซ้อนในตัวละครในแต่ละตัวเลย แต่ตัวละครเนี่ยนะคะ เบื้องหน้าเบื้องหลังมันมีซ่อนปมอะไรอยู่หลายๆอย่างนั่นเองค่ะ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นใครนะคะจะเป็นคนที่หลอกลวงใคร และใครเป็นคนแก้แค้นใคร อันนี้คือสิ่งที่น่าดูมากๆ การกระทำของตัวละครแต่ละตัวมันส่งผลอะไรบ้าง ให้กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะ อันนี้น้องยูโรบอกว่าน่าติดตามมากๆ หรือแม้แต่น้องกานต์ณัฐชาค่ะ ที่รับบทนะคะวันเวหาหรือว่าหัตไทยเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม ก็คือเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะคะที่ทราบว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกับค่ายมงคลดี และพี่เติ้ลนะคะก็ดีใจมากๆ แต่พอได้ร่วมงานกันแล้วรู้รู้สึกว่าทุกอย่างมันราบรื่นไปได้ด้วยดี พี่เติ้ลมีประสบการณ์เรื่องของการทำงานเรื่องของการแสดง และประสบการณ์ของการเป็นผู้กำกับที่ดีด้วย พี่เติ้ลเก่งมากๆ แนะนำเรื่องของการแสดงได้ดีมากๆทำให้กานต์ณัฐชาเนี่ยนะคะเข้าถึงตัวละครวันเวหาหรือว่าหทัยได้เป็นอย่างดีเลย มีการปรับลุคค่ะให้โตขึ้นด้วย นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ และความรู้สึกของตัวละครนั้นๆ เรียกว่าเป็นการท้าทายฝีไม้ลายมือการแสดง และการร่วมงานกับพี่ยูโรนะคะน้องกานต์บอกว่าดีใจมากๆนะคะเพราะว่าพี่ยูโรเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยหายเครียดคลายเครียด พอเป็นหนังแต่พอสั่งคัดปุ๊บเนี่ยนะคะ โอ้โห พี่ยูโรก็เล่นเต็มที่ใส่เต็ม steam เลย รวมไปถึงพี่แหม่มวิชุดาน่ารักมากๆ ก็เบื้องหน้าเนี่ยพี่แหม่มเบื้องหน้าและเบื้องหลังเนี่ยนะคะพี่แหม่มเป็นคนใจดีมากๆเลยนะคะ แต่สำคัญไปมากกว่านั้น พอ ห้า สี่ สาม สอง action ในละครปุ๊บเนี่ยฟาดกันตาต่อตาฟันต่อฟันค่ะคุณผู้ชมค่ะเหมาะสมจริงๆแล้วกับชื่อเรื่องละครเรื่องลวงเนี่ยนะคะอ่ะฝากติดตามด้วยละกันทางช่อง เจ็ดHD ค่ะ ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ ออกอากาศตอนแรกวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ตัวเลขเรตติ้งก็ถล่มทลายเช่นกันนะคะได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆอ่ะฝากติดตามแล้วกันช่อง เจ็ดHD ค่ะ กดดูนะคะทางทีวีกดหมายเลข สามสิบห้า หรือดูออนไลน์ก็สามารถดูออนไลน์ได้ด้วยเช่นกันนะคะก็โซเชียลของช่อง เจ็ดHD ทุกแพลตฟอร์มนะคะเอาเป็นว่าฝากด้วยเรื่องลวงกำลังน่าติดตามกำลังเรตติ้งแบบทะยานสูงมากๆเลยจริงๆค่ะ